ครับ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ครับ มื้อนี้ก็มาหลังจากออกกำลังกายครับ ไปได้กับอยู่สนามโรงเรียนมาครับ กลับมาเฮ็ดคลิปหยังพี่น้องครับ ครับ ครับ เมื่อคืนก็ขอบคุณนะครับเด้อพี่น้องเด้อครับ มารบบัวขาวคือเก่าล่ะครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่ซอยซื้อบัตรซื้อปี้ครับ พี่น้องทุกคนล่ะครับเด้อครับ 26 ใบก็ถือว่าโอเคครับ ขอบคุณพอสมควรพี่น้องเนาะ มื้อนี้บ่ต้องเบิ่งหน้าผมดอกครับ เพราะหน้าบ่ล้างพี่น้องครับ ก็ได้ยินข่าวต่างๆ ครับ เกี่ยวกับเขาด่าผม แต่ผมบ่ได้ไปสนใจ ผมบ่ให้ราคาดอกครับ ถ้าพวกนั้นถ้าเป็นขยะ มองร้านซื้อของเก่าก็บ่ซื้อครับ คือราคาบ่มีครับ สิเป็นขยะ สิไปใส่ต้นไม้ก็บ่ได้ครับ มันบ่งาม ไปเผาก็ขิวครับ พวกนี้ ฝังอย่างเดียวพี่น้องครับ ครับ ผมก็บ่ต้องไปตอบโต้ครับพี่น้อง ครับ ผมสิบ่ให้ไปให้แสงครับ ผมบ่เคยไปเว้าไปว่าผู้ใดเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันก็จะมาการมาสัตว์ผมอยู่ก็บ่เป็นหยังครับ เราก็เดินหน้าต่อไปครับ เคลียร์กันต่อไปพี่น้องครับ บ่ต้องไปสนใจ สนหยัง เดินหน้าอย่างเดียวครับพี่น้อง เมื่อคืนก็ขายปากกาเปียก ขอบคุณกับผมก็นอนดึกครับ ก็ต้องอยู่ทางล่างพี่น้อง เพื่อจะหนึ่งครับ ควบคุมในการร้องเพลงนักร้องครับ มอนิเตอร์อยู่ทางล่างนะพี่น้องเด้อ เมื่อคืนก็โอเคครับ กระต่ายก็พัฒนาไปอีกระดับหนึ่งพี่น้องครับ เอาก็ร้องไปเรื่อยๆ ครับ ผมก็ฝึกครับ เต้นครับ ก็ถือว่าร้องเพลงกวดผัวเขาหรือเพลงต่างๆ ครับ ก็ใช้ได้เลยล่ะพี่น้องครับ ต้องฝึกฝนจักหน่อยครับ อันนี้เขาก็ได้บอกให้ลูกฝึกครับซุมื้อ ก็เสียอย่างเดียวครับ มันร้องแฮงบ่ได้พี่น้องครับ มันอยู่บ้านเพิ่นเนาะ แต่คุณยายเขาเฒ่าอายุ 90 ปีแล้วครับ เมื่อคืนขึ้นมาขายบัตรซอยพ่อเต้ ก็โอเคครับ ก็ขอบคุณพี่น้องครับที่ให้มาลัยน้ำใจครับ ลูกกระต่ายครับ ที่ให้เป็นขวัญกำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอบคุณทุกท่านครับผมครับ มื้อแลงผมเบิ่งก่อนอาจสิให้พักบ่คือจั่งใดครับ เพราะว่าน้องเต้อาจก็สิบ่ว่างครับ เบิ่งครับ ก็อาจสิให้พัก สลับมื้อขึ้นบ่อีกเทื่อหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะคุยกันกับทีมงานเทื่อหนึ่งครับ ผมในฐานะบักกะโหลกปัวข้าวรถแห่พี่น้องครับ ก็มาบอกพี่บอกน้องครับ ก็อย่าลืมครับ ก็จองบัตรจองปี้ไปครับ คือเก่าครับ แล้วนี่ก็ประมาณเท่าไหร่นะ มื้อนี้ให้น้องเต้มาสรุปยอดบัตรครับ ที่จองไปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ครับให้มาสรุปแต่ละมื้อครับไปครับมันใกล้มื้อแล้วพี่น้องครับ มื้อนี้ทางลูกชายเก็กหนึ่งพี่น็อตครับ เมียนน้อยครับกำลังเดินทางครับลงกรุงเทพครับพี่น้องครับจะไปงาน ของลูกสาวหลานลำควันครับไปสัมภาษณ์ ลูกทุ่งเนตเวิร์กพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ครับ ปริมณฑลสาย3ก็ไปเชียร์กันให้แกน้องอยู่สถานีพี่น้องเด้อก็เขาเห็น ขันทางสถานีเห็นเขาไปปั๊บเขาก็โอ้ครับ นักร้องคนนี้แต่เขาก็ดังแล้วครับลูกสาวครับ เพราะว่าเขาดูแล้วทางนั้นเขาก็ พิธีกร ดีเจเขาก็ เอาออกจากกลุ่มเขาแล้วพี่น้องครับก็ขอบคุณหลายๆครับ เดี๋ยวนี้ก็ไปเสริมครับ ให้ฐาน FC ให้หลายขึ้นก็ตัวนี้ก็แน่นอนนะครับ ข่าวต่างๆก็เริ่มที่จะออกมาครับในการที่มีผู้ติดต่อสิไปร้องเพลงครับจะไปขึ้นคอนเสิร์ตครับเขาก็ต้องให้ ชัดเจนครับให้ผู้จัดการเพิ่นมาออกมาแจ้งครับไอ้บ้านหักมาแจ้งเขาก็จะดีเคลียร์ตามหลังนะพี่น้องเนาะครับ ครับในส่วนของงาน ที่มุกดาหารวันที่3เนี่ยครับสถานที่ก็ได้ครับเป็นโดมพี่น้องครับเวทีมาตรฐานครับ standard ภาษาอังกฤษเพิ่นครับ เปลี่ยนเวที standard พี่น้องครับ การโชว์ต่างๆก็เปลี่ยน look ครับพี่น้องก็จะต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆครับ <coughs> ที่ ให้การสนับสนุนพี่น้องเป้าหมายเขาก็อยู่1,200 ปีได้พี่น้องเด้อครับ ก็ซอยกันครับผมก็นอนเด้อครับก็ เป็นลูกคุ้มแพ้นะครับพี่น้องครับกับบ่เป็นหยังครับก็ซอยไก่มอนิเตอร์ไปครับ ให้ความกำลังใจลูกไผ่กับตายพี่น้องเนาะ ขนาดเพิ่นร้องเพลง คันปูว่าเขาก็สิบ่ให้ความกำลังใจครับพี่น้องครับ แต่ในส่วนไอ้เสียก็เมื่อเพียงก็แน่นอนครับพี่น้องบ่ได้เป็นคอนเทนต์ที่พี่น้องครับของจริงครับของจริงครับ ให้ลูกให้ หัดฝึกร้องครับเมื่อคืนก็สิว่ากอดอยากกอดพวกเขาครับ พังครับแต่ต้องแก้อีกนิดหนึ่งครับความมั่นใจความตั้งใจครับพี่น้องเนาะให้ตั้งใจเฮ็ดก็นี่ครับลูกสมาธิก็ยังบ่นั่นอยู่ก็ยัง ไปอ่านเมียงนี้อยากหัวขวัญอยู่ ตอนร้องเพลงก็ต้องเดียวผมสิเอาให้ เอาผ้ามัดตาไว้พี่น้องครับ พอออกมามันกับ ครับมันเสียบ่อยากให้ฝึกครับฝึกไปเรื่อยครับพี่น้องเนาะ ครับการรู้ดีเมื่อรุ่นก็เดี๋ยวผ้ามัดตาไว้พี่น้องครับให้ฟังแต่เสียงดนตรีครับ ก็ขอบคุณพี่คุณน้องครับ ที่ซอยเหลือในการซื้อบัตรซื้อปีพี่น้องเด้อครับวันนี้หลังจากออกกำลังกายมาครับ นั่งจิบกาแฟครับบรรยากาศ ชนบทบ้านนอกบ้านนอกไปเนาะมันก็นี่ยังครับบรรยากาศดีถ้าผมแพ้ควันพี่น้องครับเป็นคนแพ้ควันไฟครับ แต่เฮียนแต่ละบ้านเพิ่นสิใช้ถ่านครับอยู่แถวนี้เพิ่นก็ยอมบ่ใช้ เขาเจ้าบ่ใส่เตาแก๊ส เขาเจ้าบ่ใส่หยัง เขาเจ้าว่ามันจุ เขาเจ้าใส่กินข้าวเหนียวพี่น้องครับ มันนึ่งข้าวบ่แซ่บปานนั้นว่าครับ มันก็จำเป็นกับแพ้ครับ อดเอาก่อนครับ ครับ ก่อนสิได้กลับไปร้านกาแฟของครับ อยู่ภูเวียงพี่น้องครับ เดี๋ยวนี้ก็ติดภารกิจอยู่ครับ บ่แล้ว แม่ลาวก็สุขภาพบ่ค่อยดีปานใด ก็เลยอดเอาไว้ก่อนครับ อายุ 90 ปีก็เจ็บๆ ออดๆ ครับพี่น้องครับ ขอให้กำลังใจครับ แม่ซะก่อนพี่น้องเนาะ ครับ เพิ่น 90 ปีแล้วครับ จริงๆ ผมก็อยากกลับไปดูล่ะพี่น้องครับ แต่ปัญหาบัดนี้ ก็ใน 40 ปีก็บ่ค่อยได้มาอยู่เนาะนำเพิ่นครับ จะขึ้นสองคืนเทื่อนะครับ มีแถวนี้ยาวแล้วครับ เดือนกว่าแล้วพี่น้องครับ เพิ่นก็ดีใจนะครับ เพิ่นก็ โอ้ย ย้านเฮาแต่บ่ได้กินลูกก็ได้ แม่ก็ได้ครับ ลูกก็เฮ็ดหยังบ่ค่อยเป็นดอกพี่น้องครับ บ่ค่อยเป็น บ่เป็นเลยพี่น้องครับผมครับ กับข้าวเฮ็ดเป็นแต่ต้มไข่พี่น้องครับ ต้มไข่เป็นอยู่ครับ หาเฮ็ดไข่ลวกยังบ่เป็นอยู่ <laughs> โอ้ย เกิดมาโดน เกิดมาโดนเลยเฒ่าพี่น้องครับ นี่นะเฮาเกิดมาบ่ค่อยได้เฮ็ด ผู้นี้เฮ็ดหยังต่างๆ บ่ค่อยได้เฮ็ดพี่น้องครับ ก็เลยเฮ็ดบ่เป็นครับ บัดเฮาอายุหลายขึ้นครับ คือส่วนมากก็มีสั่งซื้อกินแม่พี่น้องครับ บ่ได้เฮ็ดกับข้าวกับน้ำเสียครับ เฮ็ดบ่เป็นเลยครับ เกิดมาในชีวิตครับ อายุ 62 ปีแล้วครับ เฮ็ดบ่เป็นจักอย่างครับพี่น้องครับ ก็เจ้าขึ้นเบิ่งโลดครับผมครับ เพิ่นเลี้ยงเป็นลูกโอครับ บ่เคยได้ความลำบากจักเทื่อครับ เรียนหนังสือตลอดพี่น้องครับ เรียนจนพุ้นล่ะครับ จนก็เฮ็ดงานเลยก็บ่ค่อยได้กลับบ้านพี่น้องเนาะครับผม ก็โดนแม่เพิ่นก็มาหาไป ไปกับผู้เฒ่าเพิ่นไปอยู่ในเมืองบ่ได้พี่น้องครับ บ่มีหมู่เขี่ยวหมากครับผม ก็กลับมาแอ่วกลับมาครับ ได้ 90 ปี ส่ำน้อยๆ นะครับพี่น้องครับ โอ้ย ใจเงี่ยงแต่ละมื้อครับ อดเอาล่ะพี่น้องเอ้ย ครับผม อยู่เป็นกำลังใจให้เพิ่นซะก่อนครับ จะสิได้เดินทางกลับไป ร้านกาแฟไปเปิดอย่างที่หลังพ่อเฮามีอยู่แล้วพี่น้องครับ กดไปแล้วครับ เตาคั่วก็ให้เขาเฮ็ดหรอกครับพี่น้องครับ มีแต่สิไปครับ เดี๋ยวนี้ก็รอไปเฮ็ดภารกิจกับอยู่เป็นหมู่คุณแม่จักหน่อยครับ จะสิเดินทางกลับเด้อพี่น้องครับ เอาก็เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนพี่น้องครับผมครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ
กระป๋องอลูมิเนียม ป๋องเบียร์